สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงนี้ที่ผมชี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมเนาะคราวที่แล้วที่บอกไปแต่คราวนี้เลื่อนให้เพิ่มขึ้นนะครับจากวันที่สิบเป็นวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับวันที่สิบห้าสิงหาคมเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูกันได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาแล้วก็อธิบายด้วยนะ กลับมาแล้วนะครับด้านของการงานหรือภพกรรมะคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงภพเรือนตนุภพเรือนกระดุมพระก็คือการเงินแล้วก็ความรักเนาะปัตตนินะครับรอบนี้จะเป็นเรื่องของการงานหรือภพกรรมะนั่นเองเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับสำหรับคนราศีสิงห์และคณะสิงห์จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนานะครับใช้จุดเดียวกันเนาะ อ่ะโอเค เรานับไปอันดับแรกนะครับนับไปจากราศีสิงห์ภพตนุเนี่ยสิบราศีแต่ขอไม่นับให้ดูนะเพราะว่าเสียเวลาเพราะเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนับไปเลยตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะถึงตรงนี้ครับราศีพฤษภนั่นเองนะครับราศีพฤษภเป็นราศีวัวหรือเขาเรียกว่ามันถึงลัคนาได้นะครับเขาเรียกว่าเกณฑ์ลัคนากัมมะเนี่ยสำคัญมากเพราะมันแปลว่าการกระทำนะครับเรามาดูรากศัพท์ของทางบาลีสันสกฤตนิดนึงก่อนนะครับกัมมะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขียนแบบนี้ทำไมไม่เขียนกอไก่ double รอเรือมอมาสระอะกัมมะแบบนั้นเนาะแต่เขียนกัมมะแบบนี้คืออย่างนี้ครับมันเป็นภาษาโบราณของทางไทยด้วยนะคือหมายถึงว่า คนไทยโบราณอาจารย์ก็คือคนไทยในสมัยก่อนนะพูดง่ายก็คือคนโบราณนี่แหละ เขาได้รับมาก่อนได้รับวิชานี้มาก่อนดังนั้นก็เลยมีการแปลความในสมัยโบราณก่อนแล้วก็ ย้อนกลับไปในรากศัพท์บาลีสันสกฤตอีกด้วยก็เลยกลายเป็นว่า มันคือได้มาจากลุ่มแม่น้ำสินธุไงวิชาเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ มีการพัฒนามาจากจุดนั้นจนถึงโบราณก่อนแล้วถึงมาถึงปัจจุบันมันก็เลยแปลซับซ้อนแต่เขายังคงไว้เพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าในบูชาครูก็หมายความว่าเราจะไม่ล้างครูอ่ะเข้าใจไหมก็คือโบราณอาจารย์บอกมายังไงก็บอกแบบนั้นแต่การเก็บสถิติเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเพราะว่ามันทันสมัยขึ้นเนี่ยภพกรรมะเราดูได้เลยครับกรรมะเนี่ยมันแปลว่ากรรมที่แปลว่าการกระทำการกระทำตัวนี้มันหมายถึง สิ่งที่เรา ตั้งเจตจำนงลงไปเนาะก็คือ วจีกรรมมโนกรรมว่าแล้วก็กายกรรมอะไรประมาณนี้คือกรรมทั้งหลายในสามอย่างที่พระพุทธ ในทางพุทธเราอยากกำลังบอกมาเข้าใจไหมครับก็คือสาม สามตัวนี้ วจีกรรมมโนกรรมแล้วก็กายกรรมเนาะเป็นสามกรรมนี้นะครับ ก็เลยก่อเกิดการกระทำเกิดขึ้นแล้วก็จะมีผลแห่งการกระทำกลับมาด้วยนะครับทีนี้ ในทางหลักโหราศาสตร์เนี่ยสำคัญเพราะมันถึงลัคนาได้แบบ ง่ายๆอืม แต่ก็ยังไม่ได้ง่ายพอเพราะมันเป็นดาวคนละดวงเพราะยังเป็นดาวศุกร์อันนี้เป็นดาวอาทิตย์เนาะมันก็ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ว่ามีอยู่สองราศีที่เขาจะเป็นตัวตนของตัวเขาเลยก็คือคนกันกับคนมีน มีราศีกันกับราศีมีนเนี่ยเป็นคือได้ตนุกัมมะนะครับเป็นดาวดวงเดียวกันก็เลยหมายถึงตัวเชื่อมถึงเขาเลยคือตัวโดยตรงนะครับแต่คนราศีสิงห์ไม่ได้เชื่อมถึงงานโดยตรงนะครับโอเคทีนี้ เราจะพูดถึงอีกจุดหนึ่งก็คือ กัมมะเนี่ยมันหมายถึง สามตัวนี้แปลว่าสามตัวนี้สมัยก่อนจะแปลว่า ปัจจุบันกรรมนะครับปัจจุบันกรรมแต่แต่มันหมายถึงการกระทำด้วยนะการกระทำปัจจุบันกรรมสมัยนี้จะแปลว่าการงานนะครับคือตามจริงสมัยนี้ก็แปลสามอย่างแหละทั้ง กรรมการกระทำทั้ง ปัจจุบันกรรมแล้วก็หมายถึงการงานด้วยคือเราเพิ่มเข้ามาคือเรื่องการงาน สมัยก่อนไม่บรรจุเป็นเรื่องการงานเพราะว่าผู้ชายทำงานคือหมายถึงทำงานแล้วได้ตังค์อ่ะแต่ผู้หญิงทำงานเหมือนกันนะคือทำงานบ้านแต่เขาเรียกว่าไม่ได้เรียกว่างานไงเขาเรียกว่าทำแบบอ่าเป็นแม่ศรีเรือนทำการบ้านการเรือนอะไรแบบนี้ครับงานบ้านงานเรือนแต่ไม่ได้หมายถึงการงานจริงๆเพราะว่าเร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 ียกเต็มปากไม่ได้ว่าผู้หญิงทำงานเนาะสมัยก่อนเขาเรียกว่าไม่ได้ทำงานแต่ตามจริงทำนะ เออแต่ไม่ได้เรียกว่างานเพราะว่างานที่นี่หมายถึงทำแล้วได้ตังค์นะครับก็หมายถึงผู้หญิงต้อง อ่าเหมือนบุพเพสันนิวาสนะครับสมัยก่อนน่ะเออก็เหมือนกับว่าต้องเย็บเสื้อผ้ากองมาลัยทำกับข้าวอ่าควบคุมบ่าวไพ่นะครับดูแลบ่าวไพ่อะไรแบบเนี้ยคือก็นั่นแหละตามที่เราเห็นนั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนั้นนะครับแต่ผู้ชายจะได้ยศได้ ตำแหน่งได้อ่าไล่นาสาโทได้เงินทองแก้วแหวนเงินทองทุกอย่างนะครับผู้ชายได้ทุกอย่างเห็นไหมครับก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละเขาเลยบอกว่าผู้ชายทำงานแต่ผู้หญิงไม่ได้ทำงานนั่นเองแต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาทำงานกันทั้งคู่ละนะครับเลยกลายเป็นว่า งานเนี้ยก็เลย ปัจจุบันนี้ก็เลยแปลว่าแปลว่าการงานโอเคไหมแล้วงานเนี่ยเราก็ตื่นแต่เช้าแหกขี้ตาขึ้นมาทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นกันทุกวันถูกไหมครับสามร้อยหกสิบห้าวันนี้แทบจะทำทุกวันน่ะหยุดไม่กี่วันดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า เราอ่ะผูกพันกับการงานมากมีหลับนอนกับทำงานแหละที่ใช้ชีวิตมากที่สุดนะครับในชีวิตของมนุษย์เราหนึ่งชีวิตนะครับหนึ่งชาติอย่างเงี้ยเออนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็คืองานเนี่ยเป็นตัวสำคัญจึงเรียกว่าภพกรรมะและเป็นปัจจุบันกรรมถามว่าปัจจุบันกรรมแปลว่าอะไรอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นมีคนถามผมว่า เอ่อผมอยากทำงานอะไรหรอผมก็บอกว่าอ๋อตอนเนี้ยผมทำงานเป็นหมอดูอ่ะ ปัจจุบันนี้นี่ไงลงที่ภพกัมมะคำว่าปัจจุบันเห็นได้ยังครับนี่จึงหมายความว่า คือกรรมะเป็นปัจจุบันเสมอจำไว้เลยหมายความว่าเรามาได้ถึงไหนแล้วเรามาเปิดดวงชะตาของตัวเองดูว่าคือใครดูเป็นนะดูเปิดดวงชะตาของตัวเองดูแล้วดูที่ภพกัมมะแต่บางคนจะงงพอไม่ได้เรียนมาพอเปิดปุ๊บเอ๊ะมันว่างไม่มีอะไรเลย เอ๊ะฉันไม่มีงานเหรอฉันตกงานเหรอแต่ฉันก็มีงานนั้นตอนนี้อาจจะงงละนะครับแต่จริงไม่ใช่คือบางคนเนี่ยดาวจรก็ไม่มีอะไรดาวจรมีนะมีมฤตยูกับพฤหัสใช่ไหมครับแต่สมมติว่าเปิดมาว่างโหลงเลยอ่ะเอ๊ะในพื้นดวงก็ไม่มีตกลงจะทายยังไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับจะงงเลยใช่ไหมตามจริงอ่ะเราดูที่ดาวศุกร์ครับเจ้าเรือนดาวศุกร์อยู่ที่ราศีกรกฎภพวินาศเป็นราชาโชคนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงมีทั้งข้อดีและข้อเสียในเดือนนี้ถามว่าเดือนหมายถึงว่าตอนนี้ในขณะนี้คุณเป็นยังไงเรื่องของการงานบ้างนะครับหรือปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันมีเรื่องอึดอัดมีเรื่อง กดดันครับเพราะว่ากรรมวินาศคือกดดันเรื่องการงานมีงานมีปัญหาหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับวินาศเนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดแต่มันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยหมายความว่าคือคือคำว่าเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันหมายถึงว่ามีการโยกย้ายงานหรือมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรในเนื้องานก็ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายโยกย้ายหมายถึงต่างถิ่นไงวินาศต่างถิ่นกัมมะวินาศคือ งานอยู่ต่างถิ่นก็แปลว่าต้องไปต่างถิ่นเช่น แต่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคคิดว่าไม่ได้ตกงานแต่คิดว่าน่าจะไปอบรมหรือสัมมนาที่ต่างถิ่นแดนไกลเพราะว่าศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคมันสวยก็เลยคิดว่าน่าจะหมายถึงการพักโรงแรมนะครับก็เลยหมายความว่าต้องไปอบรมสัมมนามั้งนะครับแต่ไม่น่าจะหมายถึงการตกงานแต่ถามว่ามีมีเกณฑ์การตกงานไหมมีครับกรรมวินาศมีเกณฑ์การตกงานอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้เน้นไปที่การตกงานสำหรับคนราศีสิงห์เพราะได้ราชาโชคด้วยแปลว่ารอดนะครับแต่ก็ไม่วายนะครับคือมันบางคนมันหาเรื่องใส่ตัวคนบางคนมันรู้ว่าร้ายก็ยังทำนะครับก็คือมีดาวคู่ศัตรูนั่นเองเช่นใครมีดาวเสาร์มีดาวราหูในราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์จะตกงานได้สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปหรอกแต่มีเกณฑ์สูงนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันบ้าง ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะแล้วจะหมายถึงงานอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับศุกร์เนี่ยมันแปลว่าสบายศุกร์แปลว่าสวยศุกร์แปลว่าความ ความที่มันแบบพึงใจอะอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยอาชีพทั้งหลายเนี่ยก็หมายถึงคือคืออันเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกคนจะต้องทำตามที่ผมบอกนะ อันเนี้ยมันคือภาพรวมเท่านั้นหมายความว่าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทำตามที่ผมบอกได้แต่ถ้ารู้ก็ทำไปนะครับถ้าไม่รู้ค่อยทำตามที่ผมบอกว่าอาชีพพวกนี้ทำได้แต่ตามจริงวิธีการดูที่ถูกต้องในทางโหราศาสตร์จะต้องดูอย่างนี้ครับ เราดูว่าดาวศุกร์เป็นดาวพื้นฐานละอันดับแรกแต่อย่ามาถามนะว่าอาจารย์เหมาะกับเออหนูหนูอยากทำเออไม่ใช่เอ่อ หนูควรทำงานอะไร ตอบยากมากอาชีพบนโลกใบนี้มีเยอะมาก ขนาดแบ่งเป็นดาวศุกร์แล้วนะยังเยอะเลยอะแต่เราจะรู้ได้ไงว่าคุณควรจะทำงานอะไรเราตอบไม่ได้เพราะว่าสมมติอะมีคนมาชอบมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวแล้วจะถามว่าอาจารย์อ่าดิฉันต้องทำงานอะไรถึงจะเหมาะกับดวงโอ้โห คือบอกห้าชื่อยังไม่ชอบสักอันน่ะแล้วถามว่าจะให้เราหาให้มันไม่ได้คือคุณต้องเป็นคนที่อ่ะเอาสมมติว่าคุณอยากทำงานอะไรให้เราวิเคราะห์ให้อันนี้ได้นะครับอันนี้คือเหมาะสมหมายถึงว่าเราควรจะ ไปในเวนี้ว่าอาจารย์ทำของกินได้ไหมอ่ะอันเนี้ยอย่างเงี้ย ถามได้อาจารย์ทำของกินหรือทำเครื่องสำอางดีกว่ากันพวกพวกแบบสกินแคร์อะไรแบบนี้หมายถึงขายของขายเครื่องสำอางอาจารย์ขายออนไลน์ดีไหมหรือจะขายประกันดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือเนี้ยคือได้อย่าไปอย่าอย่าถามว่าคืออย่าถามปลายเปิดมากเพราะถ้าถามปลายเปิดมากมันตอบยากเหมือนคุณไปหาหมอแล้วคุณคุณไม่บอกอะไรหมอคุณเดินเข้าไปหาหมอแล้วคุณนั่งปุ๊บแล้วให้หมอ ฉันมาฉันคงมีเรื่องที่ต้องเจ็บตัวแหละแต่ถามว่าหมอหาเอาว่าหมอ ว่าหมอควรจะรักษาอะไรยังไงตรงไหน คือกวนมากเลยคือพูดง่ายว่าถ้าถ้าผมเป็นหมอนะถ้ามีคนพูดแบบนี้ผมเตะออกจากโรงพยาบาลเลยนะหรือไม่ก็เตะออกจากคลินิกเลยนะคือไม่ต้องรักมันรักษาที่นี่เลยไปรักษาที่อื่นจะไปกวนที่ไหนก็ไปคือเป็นการกวนเข้าใจไหมครับกวนโอยอ่ะนะครับคือ มันไม่ใช่ คือเราเจ็บเราปวดอะไรไม่อยากรักษาหรอมานั่งเล่นลิ้นอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันคือคือแต่ผมเข้าใจนะว่าทุกคนอยากให้หมอดูทักอันนี้เข้าใจเพราะผมก็ชอบนะให้หมอดูทักเพราะว่า คือมันได้ได้อะไรแนะแนวในสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงแต่เราควรจะถามก่อนเช่นไม่มีอะไรจะถามแล้วอะเออค่อยบอกว่าเออหมอมีอะไรจะทักไหมอะไรเงี้ยเออค่อยพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เริ่มต้นด้วยการให้เราทักมาเลยมันไม่ได้มันไม่รู้คือเข้าใจไหมว่า เวลา เนี่ยผมไม่ชอบในการพยากรณ์ตรงรายเดือนมากเลยนะเพราะว่าอะไร เราก็มีอยู่หัวข้ออยู่การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภก็มีอยู่ห้าเรื่องแค่นี้เราก็พูดได้แค่ห้าเรื่องนี้แหละจะพูดมากกว่านี้ไม่ได้เพราะไม่มีคำถามเพราะเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเข้าใจไหมครับคือผมคือหมอดูมีสองประเภทประเภทชอบเผือกกับไม่ชอบเผือกแต่ผมเป็นคนประเภทที่ไม่ชอบเผือกไงเลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรเข้าใจไหมครับจะต้องทักอะไรจะต้องถามอะไรอะไรเงี้ยไม่รู้แต่ถ้าคุณถามมาโอเคหาคำตอบให้ได้ตอบได้นะครับ อะไรแบบนี้โอเคนะครับทีนี้เรามาดูต่อดาวศุกร์มันจะหมายถึงอะไรบ้าง อ่าให้ดูนะดาวศุกร์มีอะไรอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัย ราศีพฤษภมีดาวอะไรบ้างอยู่ในนี้ให้เราตั้งทดไว้ในใจดาวศุกร์ทดไว้ในใจแล้วก็ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ไหน ให้ใช้สามตัวเนี้ยประกอบกันในการดูว่าเราควรจะทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรไม่ง่ายเด้อ แต่ก็ไม่ได้ยากสำหรับหมอดูหรอกไม่ยากแต่หมายความว่า มันไม่ง่ายสำหรับคนที่ที่คิดว่ามันง่ายเข้าใจไหมครับมันไม่ง่ายอย่างที่คิด พูดง่ายๆเนาะมันต้องแปลความด้วยนะแล้วต้องรู้เกี่ยวกับดวงดาวมากเลยอ่ะ คือพูดง่ายๆวิชาโหราศาสตร์เนี่ยต้องรู้มากที่สุดก็คือเรื่องดวงดาวเจาะลึกให้ได้ว่าดาวเนี้ยมันแปลว่าอะไรบ้างอ่าดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์พวกเนี้ยมันมีความหมายของมันอยู่แล้วแปลตามจริงอ่ะผมไม่ได้เก่งโหราศาสตร์ไทยเลยนะจะบอกให้คือผมมาได้วิชาโหราศาสตร์พอได้ขึ้นมาบ้างเนี่ย บางทีอาจจะรู้มากกว่าชาวบ้านบางเรื่องแต่รู้น้อยกว่าชาวบ้านบางเรื่องเพราะผมอยากไปศึกษาฮวงจุ้ยศึกษาเล่นๆไม่ได้ศึกษาจริงจังศึกษาแบบพอด้วยรู้ด้วยตัวเองนิดหน่อยนะครับผมก็ใช้ลักษณะของการตีความก็เลยเอามาตีความในวิชาโหราศาสตร์ไทยมันเลยทำให้รู้เยอะขึ้นในบางสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้อย่างเงี้ยก็ก็มีตรงจุดนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยก็ยกความดีความชอบให้กับฮวงจุ้ยด้วยนะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างหนึ่งแหละของสวยของสวยงามทำได้ทุกชนิดแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นอา art toy รู้จักไหมอ่าขาย art toy เนี่ยก็ได้ อ่าแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพรวมนะไม่ได้หมายถึงว่าขายแล้วจะดีจะโดนนะครับต้องดูตำแหน่งของดวงดาวด้วยไงแต่อันนี้ไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นแค่แนะนำเฉยๆให้เรารู้จักอาชีพดาวศุกร์เท่านั้นเองนะครับก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวกความสวยงามทันสมัยก็คือแฟชั่นต่างๆศิลปะบันเทิงเนี่ยพวกนี้ได้หมดนะครับการแสดงนะครับ เอ่อ เอาจริงนะใครจะเป็นนักแสดงเนี่ยดาวศุกร์ต้องสวยถ้าดาวศุกร์ไม่สวยคุณก็ดับวูบได้ง่ายหมายความว่าดังชั่วคราวแล้วมันก็ดับนะครับมันดังช่วงเฉพาะตอนดาวศุกร์ดีเท่านั้นแหละจรดีแต่พอจรเสียเมื่อไหร่ก็ดับวูบไปเลยก็คือออกจากเฟสจากวงการไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมันยังหมายถึงของสวยงามโรงแรมไกด์นะครับคือตามจริงไกด์ต้องไปเน้นที่ดาวพุธมากกว่าเพราะว่าดาวพุธหมายถึงการพูดการสื่อสารเนาะก็แต่ต้องมีดาวศุกร์เพราะว่ามันหมายถึงการท่องเที่ยวนะครับดาวศุกร์คือการท่องเที่ยววงเล็บเลยโรงแรมอันนี้คือเหมาะที่สุดคือโรงแรมเพราะว่าดาวศุกร์มันคือของ อ่าเขาเรียกอะไร สบายสะดวกสบายอะไรที่แปลว่าสะดวกสบายทำได้อะไรที่แปลว่าสวยงามทำได้เช่นเสริมสวยโอเคแล้วก็หมายถึง ดาวศุกร์ก็คือพวก interior design ก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องไปพึ่งดาวดวงอื่นด้วยว่าเด่นไหมนะครับเพราะว่า มันต้องหมายถึงภาคคำนวณด้วยหรือภาคการออกแบบอะไรเงี้ยดาวศุกร์แปลว่าศิลปะความสวยคือคือหมายถึงว่ารังสรรค์ขึ้นมาได้สวยแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะคิดได้นะต้องไป เชื่อมภพเรือนต้องไปเชื่อมเชื่อมกับ ดวงดาวดวงอื่นอีกที่ว่าเป็นการ create นะครับอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ create เก่งอยู่แล้วเป็นมีแรงบันดาลใจเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยมันแปลว่าการ เริ่มต้นนะครับก็หมายถึงสิ่งที่คิดได้ง่ายคิดได้ไวเป็นสิ่งที่มีแรงบันดาลใจสูงนะครับถึงเป็นผู้นำได้ไงก็ต้องมีแรงบันดาลใจนะครับ คิดไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ทีนี้แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ถามว่าอาหารการกินได้ไหมได้แต่ต้องเป็นเน้นขนมหวานเน้นของอร่อยที่แบบคือหมายถึงว่าต้องมี มีแบรนด์หรือมีมี branding ก่อนแล้วคือหมายถึงว่าศุกร์มันแปลว่า ความนิยมไงครับ ด้วยเนาะก็หมายถึงอะไรที่เป็นกระแสน่ะสามารถทำได้ถ้าถ้าเป็นอาหารนะแต่ไม่เน้นอาหารตามสั่งอะไรใดๆนะครับต้องมันต้องสวยอ่ะเออดาวศุกร์มันมีคำว่าสวยและอร่อยด้วยนะดังนั้นอะไรที่การันตีความอร่อยมันแปลว่าต้องเป็นกระแสก่อนไงมันถึงจะหมายถึงดาวศุกร์โอเคศุกร์เนี่ยแปลว่ากระแสได้ด้วยเพราะมันแปลว่าความนิยมนั่นเองประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ